ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของกับผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube นะครับคนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับวันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับกับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของทั้งสามฮานอย ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยธรรมดาและฮานอย วี ไอ พี นะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางตามสูตรเท่านั้นนะครับช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ไม่สนับสนุนให้เล่นสิ่งที่ผิดกฎหมายนี่เป็นเพียงแค่แนวทางตามสูตรเท่านั้นนะครับจากสูตรที่ดีที่สุดนะครับสูตรของฮานอยนะครับทางด้านขวามือนี้ไม่ว่าจะเป็นสูตรเสียวตัวเดียวนะครับชุดวินนะครับชุดเจาะสองตัวชุดเจาะสามตัวสูตรของฮานอย หุ้นหวยรัฐบาลในแต่ละวันมีเยอะแยะมากมายนะครับนี่คือสูตรที่ดีที่สุดนะครับที่ผมดึงมาลงให้ทุกท่าน ในวันนี้นะครับเรามาชมกันนะครับวันนี้ฮานอยพิเศษนะครับตัวฟันจะเป็นตัวไหนชุดเจาะสองตัวสามตัวจะมีชุดไหนบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับวันนี้เรามาเริ่มต้นที่ฮานอยพิเศษนะครับชุดวินนะครับตัวเลขที่ดีที่สุดนะครับที่ผมลงมาในวันนี้คือศูนย์ สอง สาม แปด เก้า นะครับนี่คือตัวเลขชุดวินที่ดีที่สุดนะครับตามสูตรที่ผมดึงออกมาในวันนี้นะครับส่วนตัวฟันนะครับศูนย์ถึงเก้าตัวเลข มีจำนวนทั้งหมดยี่สิบสองสูตรนะครับตัวฟันในวันนี้ เทไปให้ที่เลขศูนย์จำนวนห้าสูตรครับ นะครับสูตรที่ดีที่สุดนะครับวันนี้ฮานอยพิเศษ ฟันธงที่ศูนย์ครับ นะครับชุดเจาะสองตัวนะครับมีชุดใดบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับฮานอยพิเศษนะครับชุดเจาะสองตัวผมเน้นอยู่แล้วในแต่ละวันนะครับชุดเจาะมีชุดใดบ้างนะครับชุดแรกคือศูนย์ สอง นะครับชุดต่อไปคือ ศูนย์ สาม นะครับศูนย์ สองแล้วก็ศูนย์ สามนะครับชุดต่อไปคือศูนย์ แปดครับ นะครับชุดต่อไปนะครับคือเก้า สองนะครับเก้า สองนะครับชุดต่อไปคือเก้า สามนะครับเก้า สามครับ นะครับชุดต่อไปคือเก้า แปดนะครับเก้า แปดนะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือสอง สามนะครับสอง สาม นะครับชุดต่อไปคือสอง แปดนะครับสอง แปด นะครับชุดต่อไปคือสาม แปดนะครับสาม แปด นะครับและชุดเน้นๆในวันนี้คือศูนย์ เก้าครับสำหรับฮานอยพิเศษ นะครับใครชอบวิ่งรูดบนล่างนะครับก็สามารถนำศูนย์ไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนชุดสองตัวนะครับผมเน้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับส่วนชุดสามตัวก็ติดไว้สักเล็กน้อยพอได้ลุ้นนะครับเรามาดูกันนะครับว่าชุดสามตัวมีชุดไหนบ้างนะครับชุดแรกนะครับคือศูนย์ สอง สามครับ นะครับชุดต่อไปคือศูนย์สองแปดครับ นะครับชุดต่อไปคือศูนย์สองเก้าครับ นะครับชุดต่อไปคือศูนย์สามแปดครับ นะครับชุดต่อไปคือศูนย์แปดเก้าครับ นะครับชุดต่อไปคือสองสามแปดครับ แล้วก็ชุดเน้นๆสามตัวนะครับคือสามศูนย์เก้าครับนี่คือชุดของฮานอยพิเศษนะครับในวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับต่อไปก็จะเป็นชุดฮานอยธรรมดานะครับเรามาดูกันว่าฮานอยธรรมดานะครับตัวฟันมีตัวไหนบ้างนะครับชุดสองตัวชุดสามตัวมีชุดไหนบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับตัวชุดวินนะครับตัวเลขที่ดีที่สุดนะครับห้าตัวที่ผมดึงออกมาสำหรับฮานอยธรรมดาในวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คือหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ดครับ นะครับชุดวินที่ดีที่สุดนะครับคือหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ดนะครับส่วนตัวฟันนะครับศูนย์ถึงเก้านะครับสูตรที่ดีที่สุดสำหรับตัวฟันมียี่สิบเก้าสูตรครับ ยี่สิบเก้าสูตรนะครับฟันธงมาให้ที่เลขเจ็ดครับ จำนวนเจ็ดสูตรนะครับฮานอยธรรมดาวันนี้ฟันธงที่เจ็ดครับ นะครับส่วนชุดสองตัวมีชุดไหนบ้างชุดสามตัวมีชุดไหนบ้างมาดูกันนะครับชุดสองตัวนะครับคือเจ็ดสองครับชุดแรกนะครับเจ็ดสองนะครับชุดต่อไปคือ เจ็ดสี่ครับนะครับเจ็ดสี่ นะครับชุดต่อไปคือ เจ็ดห้าครับ นะครับเจ็ดห้านะครับชุดต่อไปคือ หนึ่งสองครับ หนึ่งสองนะครับชุดต่อไปคือหนึ่งสี่ นะครับหนึ่งสี่ครับนะครับ ชุดต่อไปเลยนะครับคือหนึ่งห้าครับหนึ่งห้า นะครับชุดต่อไปคือสองสี่นะครับสองสี่ นะครับชุดต่อไปคือสองห้าครับสองห้า นะครับชุดต่อไปคือสี่ห้านะครับสี่ห้า นะครับและชุดเน้นๆของฮานอยธรรมดาในวันนี้คือเจ็ดหนึ่งนะครับ เน้นๆเลยนะครับใครชอบวิ่งรูดบนล่างนะครับก็สามารถนำเจ็ดไปพิจารณานะครับส่วนใครนะครับชอบชุดสองตัวนี้ผมเน้นให้อยู่แล้วในทุกๆวันของแต่ละฮานอยนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับก็ติดไว้สักเล็กน้อยพอได้ลุ้นเท่านั้นเองชุดสามตัวมาดูกันว่ามีชุดไหนบ้างนะครับชุดสามตัวของฮานอยธรรมดาในวันนี้คือหนึ่ง สอง สี่ครับชุดแรกนะครับชุดแรกหนึ่ง สอง สี่นะครับชุดต่อไปคือหนึ่ง สอง ห้าครับ นะครับชุดต่อไปคือ หนึ่ง สอง เจ็ดครับนะครับหนึ่ง สอง เจ็ดนะครับชุดต่อไปคือหนึ่ง สี่ ห้าครับ หนึ่ง สี่ ห้านะครับชุดต่อไปคือหนึ่ง สี่ เจ็ดครับหนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับชุดต่อไปคือสอง สี่ ห้าครับ สอง สี่ ห้า นะครับและชุดเน้นๆของฮานอยธรรมดานะครับชุดสามตัวคือห้า เจ็ด หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบฮานอยธรรมดานะครับชอบวิ่งรูดบนล่างก็สามารถนำเจ็ดไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนชุดสองตัวนี้ผมเน้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับชุดสามตัวนี้ก็ติดไว้สักเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นนะครับพระเอกของในแต่ละวันนะครับคือฮานอย วี ไอ พี นะครับเรามาดูกันว่าฮานอย วี ไอ พี นะครับชุดสองตัวนะครับชุดสามตัวและฟันตัวเดียวเน้นๆมีตัวไหนบ้างมีชุดไหนบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ นะครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี นะครับชุดวินตัวเลขที่ดีที่สุดนะครับที่ผมดึงออกมาจากตามสูตรนะครับคือหนึ่ง สาม สี่ หก แปดนะครับนี่คือชุดวินที่ดีที่สุดนะครับที่ผมดึงออกมาในวันนี้นะครับส่วนตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะครับตัวเลขศูนย์ถึงเก้านะครับวันนี้ ตัวฟันมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดสูตรนะครับเทไปให้ที่เลขสามนะครับวันนี้ฮานอย วี ไอ พี ฟันธงสามครับ นะครับในส่วนชุดเจาะสองตัวนะครับชุดเจาะสองตัวนะครับจะมีชุดไหนบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับชุดเจาะชุดแรกคือสาม หนึ่งนะครับสาม หนึ่งนะครับชุดเจาะชุดต่อไปคือสาม สี่ นะครับสาม สี่นะครับชุดต่อไปคือสาม หก นะครับสาม หก นะครับชุดต่อไปคือแปด หนึ่ง นะครับแปด หนึ่งนะครับชุดต่อไปคือแปด สี่ นะครับแปด สี่ นะครับชุดต่อไปคือ แปด หกนะครับแปด หก นะครับชุดต่อไปคือ หนึ่ง สี่ นะครับหนึ่ง สี่ นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือหนึ่ง หกนะครับหนึ่ง หก นะครับชุดต่อไปนะครับคือสี่ หก สี่ หก นะครับแล้วก็ชุดเน้นๆสองตัวของฮานอย วี พี คือสาม แปดครับสาม แปด นะครับส่วนชุดนะครับสามตัวจะมีชุดไหนบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับชุดแรกนะครับคือหนึ่ง สาม สี่ครับ นะครับชุดต่อไปคือหนึ่ง สาม หกครับ ชุดต่อไปเลยนะครับคือหนึ่ง สาม แปดครับ นะครับชุดต่อไปเลยนะครับคือหนึ่ง สี่ หกนะครับ ชุดต่อไปคือหนึ่ง สี่ แปดครับ นะครับชุดต่อไปคือหนึ่ง หก แปดครับแล้วก็ชุดเน้นๆสามตัวของฮานอย วี พี ในวันนี้คือสี่ สาม แปดครับนะครับสำหรับใครที่ชอบวิ่งรูดบนล่างนะครับสำหรับฮานอย วี พี นะครับผมเน้นอยู่แล้วในทุกๆวันนะครับวิ่งรูดบนล่างก็นำสามไปพิจารณาได้เลยนะครับส่วนชุดสองตัวนี้เน้นสุดๆในทุกๆวันนะครับชุดสามตัวก็ติดไว้สักเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube นะครับคนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับนี่เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกความน่าจะเป็นของทั้งสามฮานอยนะครับไม่ว่าจะเป็นฮานอย วี พี นะครับฮานอย ธรรมดานะครับและฮานอยพิเศษ นะครับประจำวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและแสดงความคิดเห็นเพื่อให้กำลังใจช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมนะครับด้วยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีกับสามฮานอยครับครับขอฝากช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคม ฝากกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่อง YouTube คนดวงดีปันสุขเพื่อสังคมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ